สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Smile Life Thailand บายสบายสไตล์เราจะพาไปปลูกอ้อยแดง อ้อยดำ อ้อยขม <laughs> แล้วแต่จะเรียกค่ะ สรรพคุณ บำรุงระบบในร่างกายต่างๆ เช่น บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ ป้องกันโรคนิ่ว เพราะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะด้วย แต่ที่เราไปเจอมาเป็นประสบการณ์ของท่านหนึ่งค่ะ ปกติแกเกือบจะเข้าขั้นฟอกไตละ แกก็ต้มดื่มแบบชาตลอด ตอนนี้ค่าไตเป็นปกติแล้ว เราก็เลยชักสนใจขึ้นมาค่ะ เอามาทานบ้างแต่คนละอาการกับแกนะคะ เราเองเวลาเป็นรอบเดือนจะปวดท้องมากๆๆๆๆค่ะ <laughs> เคยทานยาที่หมอให้มาดันจ่ายยาให้รอบเดือนเราหยุดซะงั้นกำไข้ขึ้นสิคะจะเหลือเหรอหยุดแล้วทาน หยุดแล้วทาน2รอบ เป็นทั้ง2รอบค่ะ เลิกทานยาไปเลยค่ะ ทนทรมานเอา ทีนี้พอมาทานอ้อยต้ม ช่วยบรรเทาอาการได้ดีค่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยเป็นลิ่มเลือดค่ะ ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุให้ท้องไส้ไม่ค่อยบิดมวน ลดอาการปวดลงไปได้ เราเป็นรอบเดือนทีนะคะ ไม่สนใจใครเลยค่ะ แม้กระทั่งโทรศัพท์มาก็ไม่อยากคุย ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีอาการแบบนี้จะเข้าใจว่ามันทรมานมากๆค่ะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องขอออกตัวกับเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะว่าสมุนไพรทุกตัวมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล ธาตุไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นบางคนอาจจะเห็นผลช้าบ้าง เร็วบ้าง บางคนก็อาจจะไม่ตอบสนองอะไร เราต้องสังเกตตัวเองเอานะคะ เราก็อยากให้มีการศึกษาวิจัยกันเยอะๆค่ะ เพราะเชื่อว่าสมุนไพรในบ้านเรามีประโยชน์มหาศาลและมีอยู่มากมายหลายประเภทมาก ถ้าวิจัยไว้เยอะๆมีผลรับรองให้เป็นสากล คงจะช่วยเพิ่มมูลค่าสร้างเศรษฐกิจให้เกษตรกรผู้ปลูกได้ดีค่ะ ทุกวันนี้พอมีข่าวว่าพืชตัวไหนที่ชาวบ้านเชื่อว่ารักษาโรคได้ ก็จะมีการทักท้วงทั้งจากหมอแผนปัจจุบันและเพจของรัฐ ว่าข่าวเท็จบ้าง ข่าวบิดเบือนบ้าง ทั้งที่บางข่าวพออ่านเนื้อหาข้างในก็จะประมาณว่ายังไม่มีข้อสรุปว่ารักษาได้จริงทั้งหมด ทั้งที่มีจริงบางส่วน ไม่จริงบางส่วน เช่น เป็นแค่ผลปฏิบัติการในห้องแลบยังไม่ได้มีการรับรอง มันก็ดีนะคะที่มีการออกมาให้ข้อเท็จจริงจากภาครัฐ แต่บางทีการพาดหัวจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ว่าข่าวนี้ไม่จริง ยกตัวอย่างเช่น ฟ้าทลายโจรรักษาโรคโควิดได้ ข้อความที่ใช้พาดหัวคือเป็นข่าวเท็จ แต่พอเข้าไปอ่านเนื้อข่าวปรากฏว่าอยู่ในช่วงการวิจัยและทดลอง ผลคือสามารถฆ่าไวรัสในหลอดแก้วได้ แต่ยังไม่สามารถรับรองในคนได้ เพราะยังอยู่ในขั้นตอนการทดลองในห้องแลบเท่านั้น ซึ่งการพาดหัวข่าวลักษณะนี้มันฟันธงไปเลย และเป็นการให้ข่าวในเชิงลบ บางคนก็อ่านแต่พาดหัว ก็อาจทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนไปเลย เวลาเราทำคลิปก็จะพยายามหลีกเลี่ยงคำว่ารักษา ใช้คำว่าบำรุงแทนค่ะ ในไทยเราเองฟ้าทลายโจรก็ยังขาดตลาดเลยค่ะ ราคาพุ่งพรวดไม่ว่าจะเป็นแบบแคปซูลหรือแบบผง ส่วนที่เป็นต้นก็เพาะขายแทบไม่ทัน ยังไงสมุนไพรก็โทษน้อย อย่างน้อยก็ป้องกันไข้ได้อันนี้แน่นอนค่ะ ที่จีนเขาใช้ฟ้าทลายโจรเป็นล่ำเป็นสัน สนับสนุนกันแบบจริงจัง เราก็อยากให้ไทยมีโมเมนต์นั้นบ้างค่ะ น้ำอ้อยส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มฟลาโวนอยด์ฟีนอลิก และกลุ่มไฟโตสเตอรอลในลำต้นมีน้ำหวานคือซูโครสในปริมาณสูง มีธาตุแคลเซียมฟอสฟอรัสจำนวนเล็กน้อย ไขเปลือกอ้อยมีสารชื่อโพลิโคซานอลผิวของมันมีแว็กเอามาทำยาและเครื่องสำอางค่ะ กองวิจัยทางการแพทย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์รายงานว่าอ้อยแดงไม่มีพิษเฉียบพลัน มีฤทธิ์ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบ มีรายงานการศึกษาวิจัยในประเทศบราซิลว่าการเผาป่าอ้อยก่อนการตัดเก็บอ้อยเพื่อมาทำน้ำอ้อยนั้น มีผลทำให้น้ำอ้อยมีการปนเปื้อนของสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนซึ่งสารตัวนี้คือสารที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์และหากสะสมระยะยาวอาจทำให้เกิดความเป็นพิษต่อร่างกายได้ดังนั้นหากน้ำอ้อยมีการปนเปื้อนของสารดังกล่าวก็อาจจะทำให้เป็นพิษต่อร่างกายได้แต่มีข้อแนะนำว่าสามารถป้องกันได้โดยการล้างทำความสะอาดลำต้นอ้อยก่อนที่จะเอามาคั้นเป็นน้ำอ้อยค่ะทีนี้เรามาดูสรรพคุณของอ้อยแดงกันค่ะเราขออ้างอิงจากฐานข้อมูลเครื่องยาสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะเผื่อท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสรรพคุณทางตำรายาไทยลำต้นทั้งสดหรือแห้งขับปัสสาวะรักษาโรคนิ่วอาการไอแก้ไข้คอแห้งกระหายน้ำแก่นผสมกับแก่นปีบต้มดื่มเป็นยาอายุวัฒนะยาฟอกเลือดแก้ช้ำบวมกินแก้เบาหวานแก้ไอขับเสมหะเปลือกต้นรสหวานขมแก้ตานขโมยแก้แผลเน่าเปื่อยแผลกดทับชานอ้อยรสจืดหวานแก้แผลเรื้อรังแก้ฝีอักเสบบวมลำต้นหรือน้ำอ้อยรสหวานขมชุ่มแก้ร้อนในขับปัสสาวะขับเสมหะแก้ไอแก้หืดแก้คลื่นไส้อาเจียนแก้ไข้สัมปชวนแก้ปัสสาวะพิการแก้ไตพิการแก้หนองในขับนิ่วแก้ช้ำรั่วแก้ท้องผูกบำรุงกระเพาะอาหารแก้ขัดเบาบำรุงธาตุแก้สะอึกแก้เมาค้างท้องผูกรักษาตามืดฟางอาการอ่อนเพลียรากใช้รักษาไส้ใหญ่แตกพิการทำให้วิงเวียนหน้ามืดตาลายทำให้เจ็บหลังเจ็บเอวท้องอืดบำรุงกำลังบำรุงโลหิตรักษาอาการอ่อนเพลียและรักษาเลือดลมสูตรตำรายาพื้นบ้านนครราชสีมาใช้ต้นรักษาแผลผุพองรักษาโรคงูสวัดและขับปัสสาวะโดยหั่นเป็นแผ่นต้มรับประทานครั้งละ 1-2 ช้อนชาก่อนอาหารเช้าเย็น ทีนี้มาดูลักษณะของอ้อยแดงหรืออ้อยดำกันก่อนนะคะ ในที่นี้เราขอเรียกว่าอ้อยแดงแล้วกันค่ะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะสับสนเรื่องพันธุ์ของเขาเห็นเป็นสีดำเหมือนกันก็นึกว่าเป็นชนิดเดียวกัน พันธุ์ที่สีใกล้เคียงกันและทำให้เข้าใจผิดได้มีอีกชนิดค่ะ คืออ้อยดำยักษ์เราเรียกตามชื่อที่รู้มานะคะ ผิดถูกประการใดคอมเมนต์มาได้ค่ะ มาดูข้อแตกต่างกันค่ะ อ้อยแดงจะลำเล็กกว่าอ้อยทั่วไป สิ่งที่สังเกตได้ว่าแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดคือใบหรือยอดจะแดงค่ะ ลำต้นแข็งเปลือกหนารสชาติหวานจืดๆ เปลือกติดรสขม ดอกสีแดงเข้ม นิยมนำมาทำเป็นสมุนไพรมากกว่าปลูกเอาน้ำหวาน อ้อยดำยักษ์ ลำต้นใหญ่กว่าอ้อยทั่วไปเล็กน้อย สูง ใบเขียวแกนขาว ดอกสีขาว รสชาติหวานจืด เนื่องจากลำต้นและเปลือกแข็งโต้ลมได้ดีไม่เหี่ยวง่าย จึงนิยมนำมาผูกหน้าขบวนแห่ขันหมากหรืองานบุญงานมงคลงานวัดต่างๆ และที่ได้ไอเดียมาจากอาจารย์ธงชนะก็คือเราจะปลูกเพื่อมาหมักจุลินทรีย์ทั้งหลายโดยไม่ต้องซื้อกากน้ำตาลละ เอาพ่อน้ำตาลไปเลยค่ะ อยากขึ้นราคาดีนัก เศรษฐกิจก็ไม่ดีขึ้นราคากากน้ำตาลค่ะ และจากเหตุที่เขาลำใหญ่จึงเป็นที่มาของชื่ออ้อยดำยักษ์ทำให้ถ้าเราเอามาหมักชีวภาพก็จะได้ปริมาณที่มากกว่าอ้อยพันธุ์อื่นๆค่ะ ในที่นี้เราจะขอกล่าวแค่2พันธุ์นี้ก่อนนะคะ ส่วนพันธุ์อื่นๆไว้มีโอกาสเราจะนำเสนอต่อไปค่ะ ทีนี้มาดูวิธีการปลูกกันค่ะ ซึ่งก็ไม่ยากเลยใช้ได้ทุกพันธุ์ก่อนอื่นเอาอ้อยมาหั่นให้สั้นหน่อย ให้พอดีกับภาชนะปลูกเราค่ะ จากนั้นเราแช่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยเร่งการออกราก แช่ทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมง หรือแช่ทิ้งไว้ทั้งคืนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆปลูกได้เลย ของเราบ่มทิ้งไว้ในผ้าอีกคืนนึงค่ะ หรือจะบ่มจนรากงอกออกขาวก็ได้ ผ้าต้องชุ่มน้ำหน่อยนะคะ ทีนี้ก็เตรียมดินปกติค่ะ รดน้ำให้ชุ่มแฉะ วางท่อนพันธุ์ลงไปในแนวนอนกดท่อนลงเล็กน้อยตามคลิปค่ะ จากนั้นคลุมด้วยหญ้าหรือเศษวัสดุที่มีค่ะ ของเรามีเป็นใบไผ่ก็เลยเอาใบไผ่ค่ะ รดน้ำอีกครั้งทิ้งไว้ในที่ร่ม ถ้าเขาพร้อมงอกก็จะไวค่ะ 2-3 วันก็จะมีรากและแตกตุ่มออกมาแล้ว เมื่อโตได้ขนาดที่เราต้องการแล้วก็แยกลงปลูกในแปลงจริงต่อไป วิธีเพาะท่อนพันธุ์แบบนี้ก่อน ข้อดีคืออัตราการงอกเกือบ 100% และตอนที่เราย้ายไปปลูกต้นก็ค่อนข้างโตแล้ว พวกแมลงทั้งหลายรบกวนน้อย อีกทั้งป้องกันหนูหรือสัตว์อื่นๆมาชิมท่อนพันธุ์เราค่ะเพราะบางครั้งพวกมันก็ยกไปทั้งท่อนเลยค่ะ เราเลยต้องตัดท่อนยาวหน่อยหนูจะได้ยกไม่ไหว <laughs> ทำเกษตรต้องชิงไหวชิงพริบกับเพื่อนร่วมโลกค่ะ ไม่งั้นอด ศัตรูของอ้อยอีกอย่างหนึ่งก็คือปลวกค่ะเพื่อนๆ อันนั้นก็เอาไปทั้งลำเลยค่ะ สำหรับการบำรุงรักษาก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เมื่อย้ายลงปลูกแล้วประมาณ 2 อาทิตย์ก็ใส่ปุ๋ยคอก หาอินทรีย์วัตถุมาคลุมโคนต้นหน่อยนึง การใส่ปุ๋ยครั้งต่อไปเดือน 2 เดือนจะใส่อีกทีดูเอานะคะ จากนั้นก็คอยดูแลวัชพืชตามร่องแกะกาบออกบ้างค่ะ เมื่อความสูงเกินเมตรครึ่ง เราก็มารวบกอกันล้มกัน เพราะถ้าอ้อยล้มเขาจะแตกหน่อออกมาทำให้ลำต้นต้องแบ่งอาหารให้กับหน่อที่งอกใหม่ ความหวานจึงลดลง เมื่ออายุประมาณ 6 เดือนขึ้นไป ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วค่ะ หากดูแลรักษาดี หน่อเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็จะสามารถขยายพันธุ์ไปได้ตลอดเช่นกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ใครดูแล้วอยากพูดคุยหรือสอบถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมกันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ